อันนี้เป็นร่มกันฝนกันแดดกันแสง ยู วี โครงสร้างแข็งแรงอย่างดี มีให้เลือกหลายสี ไปดูกันเลย วันนี้จัดร่มมาชุดใหญ่ จัดมาหกสีเลยนะครับ ดึงปอกมา มีสายรัดด้วยนะ คลี่ออกแบบนี้เลยนะครับ มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ กางออโต้แบบนี้เลยนะครับสำหรับความกว้างนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซน ส่วนด้ามจับมีความยาวประมาณหกสิบสองเซนนะครับ เอาไว้กันฝนกันแดดกัน ยู วี ได้เลย ด้ามจับมีขนาดใหญ่นะ จับถนัดมือเลย มีสายไว้แขวนด้วย ทางด้านในเนี่ยเป็นเหล็กโครงสร้างอย่างดีเลยนะครับ มีสปริงด้วยนะ เนื้อผ้าทางด้านในอย่างดีนะ กันแดดกันแสง ยู วี กันน้ำซึมผ่านด้วยนะครับ ให้ดูโครงสร้างทางด้านในนะครับ เป็นโครงเหล็กอย่างดีเลยนะ มีสปริงด้วยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงใช้ได้เลย สำหรับวิธีการเก็บร่มนะครับ เราแค่ดึงลงมา ผูกร่มเข้าไป เอาสายรัดเอาไว้ จะเหลือสั้นแค่นี้นะครับ เขามีปลอกเก็บร่มให้ด้วยนะ มีสายแขวนให้ด้วย คือพกพา เอาไปแขวนเก็บได้เลย และสีอื่นๆจะเป็นยังไงมาดูกัน สีแดง ร่มด้านบนเป็นสีแดง โครงสร้างด้านในเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ สีส้ม ร่มสีส้มสวยแบบนี้เลยนะครับ ด้านในร่มแข็งแรง ด้ามจับใหญ่จับถนัดมือ สีชมพู สายหวานใช้สีชมพูได้เลยนะครับ บริเวณด้ามจับก็เป็นสีชมพูนะครับ สีกรมท่า สีกรมท่าก็สวยนะครับ โครงสร้างด้านในแข็งแรงเหมือนกัน ด้ามจับก็เป็นสีกรมท่า และสีขาว สีขาวสวยสะอาดตาเลย ด้านในโครงสร้างแข็งแรงอย่างดี ด้ามจับเป็นสีขาว ชอบร่มสีไหนกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย